สวัสดีครับมื้อนี้ทางโชคโชกุนฟาร์มจะพามาชมวัวนะครับ พวกนี้จะเป็นสายพันธุ์ คนดูแลบอกว่าพันธุ์พันธุ์กบินไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไร ชาโลเล่ครับ จะเป็นลูกผสมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น งัวหลวงที่อ่างดอกกายนะครับ เลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงไว้ ศึกษานะครับ งัวเยอะเลยนะครับ มีแต่ตัวอ้วนๆเลยนะครับ วัวตัวนี้อยู่ที่อ่างดอกกายนะครับ ก็เป็นของเกษตรนะครับ ก็จะมีเลี้ยงไว้หลายอย่างนะครับ ศูนย์วิจัยของเกษตร ที่อ่างเก็บน้ำดอกกายนะครับ มีแต่ตัวอ้วนๆเลยครับ แล้วก็จะมีพ่อพันธุ์คุมฝูงด้วยตัวนั้นพ่อพันธุ์คุมฝูงครับ ตัวพ่อพันธุ์คุมฝูง ใหญ่มาก น่าติดชาโลเล่นะครับเยอะติดเล่เยอะนะครับนี่ครับ นี่ครับ มีแต่ตัวอ้วนๆเลยนะครับ โอ้โห เนื้อหนังมาเลยนะครับ ฝูงนี้สมบูรณ์มากนะครับ ก็เป็นอยู่ที่ศูนย์วิจัยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพอดีเจอ มาเที่ยวมาเจอนะครับเลยถ่ายฝูงวัวฝูงนี้ชมครับ